สวัสดีครับ วันนี้มาใน tip trick สั้นๆนะครับ อะไรจำเป็นบ้างในการแบกเข้ากระเป๋าเรา อ่าสำหรับสายที่เพิ่งเพิ่งเริ่มเริ่มต้นแล้วกัน เดี๋ยวผมขายของให้หมดเลย อันนี้ผมไม่ใช้อยู่แล้ว อันนี้ rune นะ อันนี้เรียกว่า rune เดี๋ยวคลิปถัดๆไปหรือคลิป advance ขึ้น ผมก็จะมาแนะนำว่า rune มันคืออะไรทำอะไร เรามาแนะนำอะไรที่ควรพกในกระเป๋าดีกว่า อันดับแรกเลยนะครับ ยาสองอันนี้จำเป็นมาก อ่าผมแนะนำให้พกไว้ประมาณ หนึ่ง สอง ห้า แถบให้เต็มอย่างละครึ่ง อาจจะเน้น mana เน้นอะไร แล้วก็ตรงนี้เข็มขัด เข็มขัดอ่ะ มันจะใส่ยาได้อีก สอง สี่ หก แปด แปด สล็อต แล้วพอ Act สอง มันก็จะเพิ่มอีก สี่ แถว คือมันจะมีเข็มขัดขายที่ Act สอง สี่ แถวนะครับ เพื่อเราผ่าน quest quest ไป อ่า แล้วก็ใบ warp กับใบส่อง เอาไว้สำหรับส่องของที่เป็นแบบของที่เราไม่สามารถใส่ได้ของ อันนี้ใบ warp กลับเมืองครับ ผมแนะนำให้ซื้อแค่สมุดนี้สมุดเดียวนะครับ แล้วเราก็พกแค่ใบ warp ไว้ในนี้ มันสามารถพกพกได้ ยี่สิบ อันนะครับ เราจะพกแค่ใบ warp กับยา แล้วก็ยา mana แค่นั้นเลยครับ ส่วนไอเนี้ยไม่จำเป็นต้องซื้อเลยครับ ทั้งอันนี้อันนี้ เพราะว่าเมื่อเราผ่าน quest เนี่ยครับ quest The Search for Change นะครับ Act สามอ่ะ คือปกติแล้วไอ้พวกใบนั้นอ่ะมันก็จะ drop ระหว่างทางอยู่แล้ว แต่เมื่อเราผ่านอ่ะ เรามาคุยกับเจ้าเนี่ย ถ้าเรามีของที่ยังไม่ได้ส่องอะครับ มันสามารถส่องกันที่นี่ได้เลย คือเนี้ยมันจะประหยัดกระเป๋าเราไปได้มากเลยครับ ก็แนะนำว่าไม่ต้องซื้อนะครับ แต่ผมซื้อมาแล้ว ซื้อไว้เก็บไว้เฉยๆ โอเค นี่ครับ อันนี้คือสิ่งที่แนะนำที่อยากให้พกไว้ติดตัว แต่ผมก็จะพกประมาณนี้เนาะ อันนี้พวกเพชรพวก rune อะไรพวก advance พวกนี้ก็จะแนะนำกันทีหลัง ส่วนเจ้าตัวนี้เหมือนเป็นเครื่องรางที่พกติดตัว คือเมื่อเราพกติดตัว มันจะบวก strength หนึ่งดูจากที่ค่า strength นะครับ มันแล้วแต่ orb ที่เราสามารถส่องมาได้นะครับ ตอนนี้ผมอัพไว้สามสี่พอใส่นี้ปุ๊บ คือมันบวกเพิ่มจากของที่ผมสวมใส่เข้าไปนะครับ ก็อันนี้พกไว้ได้ครับ ถ้ามันแบบจำกัดแค่ช่องเดียวก็แนะนำให้พกไว้อ่าช่วยอะไรได้ก็ช่วย บางอันก็บวก mana เพิ่มเลือดเด้งเลือดแล้วแต่ครับ เนี่ยครับแบบประมาณห้าช่องครับ เพิ่ม mana เพิ่มอะไรสำหรับทุกๆสายนะ แล้วแล้วแต่แล้วแต่เราหรือเราจะอัดยาไปเต็มเลย เพราะไงยามันก็จะ drop ระหว่างทางอยู่แล้ว ผมขออนุญาตซื้อโชว์ก่อนเลย ผมขออนุญาตซื้อจัดกระเป๋าให้ดูแล้วกันว่าอะไรสมควรอยู่ไม่อยู่ เนี่ยผมก็จะพกประมาณนี้อ๋อส่วนใหญ่ตัวนี้ผมจะไม่พกเลือด ผมจะพกอันนี้ mana นะประมาณ ห้าหก ช่อง ตัวนี้จะใช้มายาเยอะ ก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางการพกของเอาไว้ออกไปสู้นะ ออกไปสู้รบกันนะครับ แนะนำให้พกใบวาร์ปเยอะๆ ระหว่างทางก็ drop ส่วนพวกส่องไม่ต้องพกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้คลิปนี้มาแบบสั้นๆ แบบ trick ความรู้น้อยๆนะครับ รีบอัดคิดอะไรได้ผมก็จะ มี trick อะไรไวๆผมก็จะอัดไว้ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าจะ สอน trick อะไรอีก หรือว่าแนะนำอาชีพบิวอะไรอีก ก็ว่ากันครับ การอัพ status อัพ stat ต่างๆ ยังไงบ้าง ฝากติดตามกันไว้นะครับ มีทุกอาชีพเลยครับ เดี๋ยวมีแผนจะทำอาจจะเป็น Druid Sorceress Assassin สามอาชีพนี้ หรือว่าอาชีพเริ่มต้นที่น่าสนใจอะไรอย่างนี้ครับ แล้วเดี๋ยวว่าว่ากันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยครับ